Hello guys Welcome to El e l v ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทที่0วิดีโอชุดการเรียนรู้ของเกมคุณสามารถบังคับปุ่มโจมตีด้วยการกดลากหรือว่ากดยําไปที่ศัตรูแนะนำให้กดยําดีกว่าเพราะสะดวกแก่การเล่นเกมสไตล์โมบาย ยีโร e แต่ละตัวจะมีเอฟเฟกต์เพิม่มเติมคุณสามารถแตะปุ่มสกิลเพื่อเปลี่ยนไปใช้ความสามารถอื่นและสามารถกดย้ำอีกครั้งเพื่อไปใช้เอฟเฟกต์เดิม และฮีโร่บางตัวอาจมีทักษะในการเล็งสกิลเดี๋ยวเรามาฝึกกันผลการทดสอบเล็งยากดีดนึงเพราะตัวเกมยังเป็น30 fps ยังไม่แน่นอนแนะนำให้ตั้งเป็น60 fps เพื่อความลื่นของการเล็งสกิล Well done! Next, let's catch that enemy Tap to learn a usual ability on the marked area. Each champion has an incredible long-ranged ultimate ability. Well done! There are dozens of unique champions, each with their own attacks and abilities. Move to a champion you'd like to try out. บทการเรียนรู้นี้สามารถเลือกแชมเปี้ยนได้4ประเภทเพื่อทดลองใช้สกิลต่างๆในหลายๆตำแหน่งโดยการเดินเข้าไปหาแชมเปี้ยนตัวนั้น Don't hold back. New How tempting. The magic calls to me. Look, you as long as it takes form before strength defend yourself a true master isn't it <laughs> Out is the greatest enemy. Precisely. This world needs hope. We are the best I will lead the charge. Demasia marches as one. I will fight as long as I stand. now Destro claim to victory it และนี่ก็เป็นเกรดความรู้ของวิดีโอฉบับนี้เพื่อดูการทดสอบการเล่น LOL YLEAF สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับ